แล้วกันนะฮะคือถ้าสมมุติเราอยากจะย้ายงานเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของบริษัทปัจจุบันเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วทำให้เราคิดว่าเราไปที่อื่นดีกว่า ผมก็ไม่อยากแนะนำว่าให้บอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันของบริษัทไม่ดีอ่ะมันเหมือนเราเอาบริษัทปัจจุบันเราไปขายอ่ะ มันไม่รักษาชื่อเสียงบริษัทกันเลยอะไรเงี้ยนะครับก็ตอบไป กลางๆอย่างที่ว่าดีกว่าก็คือว่า เราก็มีความรู้สึกว่าเราทำงานที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้วมันน่าจะต้องหาอะไรที่เพิ่มเติมความรู้เพิ่มพูนความรู้มากขึ้นหาอะไรที่ทำให้เราเติบโตได้มากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าตอบอย่างนี้ดีกว่าจะไปบอกเลยว่าสถานการณ์ที่ปัจจุบันกำลังแย่เลย เผื่อบางทีว่ามันเป็น ธุรกิจเดียวกันธุรกิจที่ใกล้เคียงกันเขาก็จะรู้ว่าที่บริษัทคุณไม่ดีอ่ะ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะมันก็ทำให้ คู่แข่งรู้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่าไม่ค่อยโอเคนานแค่ไหนคำถามนี้นะ คำถามนี้ตอบยากนะ คือมีเจ้านายเก่าผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เนี่ยเขาก็โดนคำถามนี้แหละนะว่าจะอยู่กับเรานานแค่ไหน เขาตอบกวนมากเลยเขาบอกว่า คำถามนี้เขาตอบไม่ได้หรอกว่าจะอยู่กับเรานานจะอยู่กับบริษัทได้นานแค่ไหนเพราะเขายังไม่มั่นใจว่าวันพรุ่งนี้เช้าเขาจะตื่นมาทำงานหรือเปล่า เขาจะมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาทำงานหรือเปล่าหรือเขาจะหลับแล้วตายไปเลย แต่อันนี้คือเขาก็ต้องบอกว่า ซีเนียร์พอสมควรนะเก่าเกมพอสมควรนะที่จะตอบอย่างนี้นะ ถ้าเด็กๆไปตอบอย่างนี้อาจจะโดนตบกันนะ นะตบโต๊ะนะไอ้ชาคงไม่ลุกขึ้นมาตบหัวนะผมไม่ตบหัวใครนะ ก็จริงๆบางทีผมก็ตอบว่าโอ้โหตอบยาก นะครับคำถามนี้มัน ถ้า โอ้คำถามนี้บางทีผมอาจจะตอบว่า ก็จะอยู่จนกว่าสิ่งที่ ความท้าทายหรือว่าความสนุกสนานในงานที่ทำอ่ะมันยังมีอยู่ แต่ถามว่า ไอ้ความสนุกสนานในงานที่ทำเนี่ยมันช่วยกันสร้างได้ไง มันไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องไปฝากชีวิตไว้กับ คนอื่นถ้าคนอื่นทำให้มันไม่สนุกแล้วผมจะต้องไปแต่สุดท้ายมันก็ต้องเป็นที่ตัวผมเองเหมือนกันว่าจะต้องทำให้งานนั้นมันสนุกสนานอยู่เรื่อยๆหรือทำให้องค์กรมันดูน่าอยู่ ก็จะทำให้ผมอยู่กับองค์กรได้นานอะไรอย่างเงี้ยคือ ตอบเหมือนไม่ตอบอ่ะถ้าแนะนำนะไอ้คำถามเนี้ย คือไปตอบแบบว่าอ๋ออยู่ครับ3 ปี5 ปี ความคิดในหัวมันก็คนสัมภาษณ์มันคิดอยู่แล้วแหละว่าจริงเหรอจะทำได้จริงเหรอไม่ใช่อยู่มาถึง3 เดือนแล้วไปอะไรเงี้ย ก็ คำถามนี้ตอบต้องคิดนะว่าเฮ้ยถ้าโดนยิงคำถามนี้มาคุณจะตอบยังไงแต่ถ้าเป็นผมผมจะแนะนำว่า ตอบเหมือนไม่ตอบ <laughs> ตอบให้เขาคิดบ้างเหมือนกันว่าเอ้ย มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะมา commit ได้ว่าเราจะอยู่นานแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่อยากอยู่กับเขาเลยจะอยู่แค่สั้นๆแล้วก็กระโดดไปไหนอะไรประมาณนี้นะครับถามว่ามีคำถามยังไงที่วัด EQ ผู้สมัครงานบ้างวัด EQ เนี่ย ที่ผ่านมาผมใช้แบบทดสอบนะ ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะครับมีหลายตัวเหมือนกันไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน นะแต่ว่าที่ผม ถนัด ใช้ก็คือตัว DISC แต่ EQ เป็น Emotional เนาะ เป็น Emotional ตัวนั้น DISC เป็นตัว personality เป็นตัวบุคลิกภาพนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมเคยใช้ก็จะเป็น Enneagram นะไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังเรื่อง Enneagram อีกทีนึง Enneagram ก็จะเป็นบุคลิกภาพเหมือนกัน ทีนี้ Emotional เนี่ยมันก็ไม่ได้วัดง่ายๆเนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการวัด โดยใช้คำถามมากกว่านะคำถามโอเค เข้าใจแล้วคำถามแบบไหนบางทีผมก็จะกวนๆเหมือนกันนะในห้องสัมภาษณ์ก็จะแบบแย่ๆอะไรเงี้ยดูที่ว่าจะขึ้นไหมจะมีอารมณ์ขึ้นไหม จะหลุดหรือเปล่า สำหรับบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะถ้าคนไหนที่เขามาแบบขรึมๆมาแบบเอ้ยเราอ่านออกแล้วว่าคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่อารมณ์ร้ายแรงจนเกินไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คิดว่าเหมาะกับเรานะก็อาจจะไม่ได้แหย่คำถามพวกนี้ คำถามพวกนี้ผมจะถามว่าเอ้ยถ้าคุณมาที่นี่แล้วหัวหน้างานหรือว่าทำงานไปแล้วแบบ ไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณเลยอ่ะ ไม่มีอันนี้อาจจะเป็นไม่ใช่คำถามเคสไม่ใช่คา concept นะครับอาจจะเป็นคำถามสมมุติอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าคุณมาทำงานที่นี่ คนอื่นเขาไม่ยอมรับคุณนะหรือว่ามีคนมา blame มานู่นมานี่มานั่นมา complain ในแผนกที่คุณต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ย คุณจะทำไงบ้าง นะแล้วผมก็จะถามจี้ไปเรื่อยๆจะถามแหย่ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ เนาะก็ประมาณนี้ดูเรื่องของ EQ นะครับ